การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านตาขุนสะดวกรวดเร็วเต็มใจให้บริการครับ
การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านตาขุน ให้บริการในพื้นที่อำเภอบ้านตาขุน อำเภอพนม และอำเภอคีรีรัตน์นิคม ดูแลลูกค้าประมาณ สี่พันสี่ร้อย ราย โดยมุ่งเน้นการให้บริการที่มีคุณภาพ และตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้า จนผ่านการรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในระดับพื้นฐาน นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลการันตีด้านคุณภาพน้ำประปา ไม่ว่าจะเป็นเกียรติบัตรโครงการน้ำประปาดื่มได้ ตามเกณฑ์คุณภาพน้ำบริโภค จากกรมอนามัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และยังผ่านการประเมินรับรองมาตรฐานน้ำประปาสะอาดปลอดภัย โครงการส่งเสริมความเชื่อมั่นคุณภาพน้ำประปาของกปภ Water is Life ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้รักษามาตรฐานการให้บริการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งมอบบริการที่ดีที่สุดให้แก่ผู้รับบริการ เพื่อพัฒนาการให้บริการให้ตรงจุดและตรงใจลูกค้ากปภ.สาขาบ้านตาขุนได้ดำเนินการสำรวจความพึงพอใจและความต้องการของลูกค้าเป็นประจำต่อเนื่อง ทั้งการจัดเก็บข้อมูลโดยหน่วยงานภายนอก และจัดเก็บข้อมูลโดยสาขาเอง โดยทุกเสียงสะท้อนของลูกค้า เราจะนำไปจัดทำแผนปรับปรุงการให้บริการต่อไป มีงานบริการครอบคลุมทุกประเภทงาน ทั้งในส่วนงานบริการตามภารกิจของกปภ.งานบริการข้อมูลข่าวสารภาครัฐ และงานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีระบบคิวและการแบ่งประเภทธุรกรรม โดยได้แสดงขั้นตอนและระยะเวลาในการรับบริการไว้อย่างชัดเจน เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการรับบริการ โดยในส่วนของการชำระค่าน้ำประปา ซึ่งเป็นธุรกรรมหลักของกปภ.พบว่ากปภ.สาขาบ้านตาขุน สามารถให้บริการแล้วเสร็จภายในหนึ่งนาที ซึ่งรวดเร็วกว่ามาตรฐาน โดยลดระยะเวลาให้บริการเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบห้าจุดหก ซึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายเป็นเงินประมาณ สี่หมื่นหกพัน บาทต่อปี มีการออกแบบระบบงานในส่วนของการแจ้งเตือนการให้บริการ และระบบติดตามสถานะผู้รับบริการ ทั้งในรูปแบบช่องทางปกติและช่องทางดิจิทัล มีการพัฒนาบริการและธุรกรรมต่างๆผ่านช่องทางออนไลน์ที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองพฤติกรรมของลูกค้าในยุคดิจิทัล ทำให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงบริการได้ง่ายทุกที่ทุกเวลา ทั้งนี้พบว่าแนวโน้มของลูกค้าที่ใช้บริการออนไลน์มีสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งในส่วนของการชำระค่าน้ำออนไลน์ และการลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆของกปภ.กปภ.สาขาบ้านตาขุน มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียน สิบเอ็ด ช่องทาง มีช่องทางที่ดูแลรับผิดชอบโดยตรงได้แก่ กลุ่มไลน์ลูกค้า เฟซบุ๊กเพจของสาขา และศูนย์ประปาทันใจ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ตอบสนองโดยทันที ทุกข้อร้องเรียนจะถูกบันทึกลงในระบบ พี ดับเบิลยู เอ Smart หนึ่งหกหกสอง เพื่อดำเนินการแก้ไขและติดตามความคืบหน้า แล้วทำการยุติปัญหาข้อร้องเรียนตามกระบวนการจัดการข้อร้องเรียนของกปภ.กปภ.สาขาบ้านตาขุน มีการค้นหาปัญหาอุปสรรค เพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงบริการต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เช่นเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พื้นที่แม่ขายบ้านตาขุน ประสบปัญหาน้ำมีสีขุ่นแดง เมื่อลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่า น้ำดิบที่สูบจากคลองพุมดวง มีค่าเหล็กสูงกว่าค่ามาตรฐาน จึงได้หาแนวทางกำจัดเหล็กออกจากกระบวนการผลิตน้ำ ด้วยการจ่ายคลอรินในน้ำดิบก่อนเข้าสู่กระบวนการผลิต เพื่อให้ทำปฏิกิริยากับเหล็กจนเกิดการตกตะกอน และทำให้ค่าเหล็กอยู่ในระดับมาตรฐาน ก่อนเข้าสู่กระบวนการกรองตามขั้นตอนการผลิตน้ำประปาต่อไป ซึ่งพบว่าการปรับรูปแบบกระบวนการผลิตน้ำข้างต้น สามารถแก้ปัญหาคุณภาพน้ำดิบที่เกิดขึ้นได้ โดยแนวทางดังกล่าว ได้ถูกถ่ายทอดให้แก่เจ้าหน้าที่ผลิตน้ำสถานีผลิตน้ำเชี่ยวหลาน และสถานีผลิตน้ำคีรีรัตน์นิคมต่อไปด้วย
โดยปกติเครื่องจักรที่ใช้ในการสูบส่งน้ำประปานะครับ เราก็ต้องอาศัยไฟฟ้าจาก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ซึ่งเมื่อใดเกิดไฟฟ้าขัดข้องขึ้นเนี่ย ก็จะส่งผลต่อการสูบจ่ายน้ำนะครับ โดยเฉพาะหน่วยบริการที่อยู่ห่างไกลจากสถานีผลิตนะครับ กว่าเจ้าหน้าที่จะรู้ว่าไฟดับก็อาจจะกินเวลาไปเยอะนะครับ ดังนั้นสาขาก็เลยพัฒนาเป็นนะครับโปรแกรมแจ้งเตือนไฟฟ้าขัดข้องผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อให้สามารถส่งแจ้งเตือนไปยัง ไลน์ กลุ่มนะครับ ให้พนักงานและเจ้าหน้าที่ทราบว่าขณะนี้ไฟฟ้าดับสามารถขึ้นมา แก้ไขปัญหาหรือว่าเดินเครื่องสูบน้ำด้วยเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันทดแทนไปพลางก่อน วิธีการเช่นนี้นะครับทำให้เราทราบว่าไฟฟ้าดับแล้วเกิดเหตุ โดยที่ผู้ใช้น้ำเนี่ยครับ ไม่ได้รับผลกระทบใดๆยังสามารถใช้น้ำได้ต่อเนื่องตลอดเวลาครับผม
มีการทำงานและเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เพื่อประโยชน์ในการให้บริการเช่น เชื่อมโยงฐานข้อมูลประชาชนจากกรมการปกครอง เพิ่มความรวดเร็วในการทำธุรกรรม การจัดทำแผนบริหารจัดการน้ำ โดยเชื่อมโยงข้อมูลสถานการณ์น้ำในเขื่อนและปริมาณน้ำคงเหลือในแต่ละพื้นที่ หรือจะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลลูกค้าร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในการขอติดตั้งประปาไฟฟ้าณจุดเดียว ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ กปภ.สาขาบ้านตาขุน มีแผนรับมือสถานการณ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อการให้บริการ ให้สามารถดำเนินงานโดยไม่สะดุดและหยุดชะงัก ตลอดจนสร้างความเข้าใจและสื่อสารข้อมูลกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน ให้ลูกค้าได้รับทราบอย่างทันท่วงที มีการวิเคราะห์อัตรากำลังบุคลากรให้สอดคล้องกับปริมาณงาน โดยเสนอผ่านสายงานปีงบประมาณละหนึ่งครั้ง ในส่วนของงานบริการบางอย่างที่กปภ.สาขาไม่ได้มีพนักงานที่มีคุณวุฒิโดยตรง จะมีการแต่งตั้งผู้ปฏิบัติงานด้านนั้นๆ เพื่อให้การดำเนินงานไม่ติดขัด นอกจากนี้ยังแต่งตั้งพนักงานเพื่อปฏิบัติงานณจุดบริการและช่วงเวลาต่างๆ อย่างครอบคลุม เพื่อให้บริการได้อย่างต่อเนื่องในทุกจุด เพื่อส่งมอบบริการที่ดีมีคุณภาพ กปภ.สาขาบ้านตาขุน ส่งเสริมให้พนักงานเข้าร่วมฝึกอบรมเพื่อเพิ่มทักษะและศักยภาพในการปฏิบัติงาน ทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ ยึดหลัก Service Mind บริการลูกค้าด้วยหัวใจ ตลอดจนพัฒนาบริการต่างๆ เพื่อสร้างความประทับใจให้ลูกค้า เชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศที่จัดเก็บไว้ในรูปแบบดิจิทัล มาพัฒนาการให้บริการเช่น การใช้ฐานข้อมูลระบบ ซี ไอ เอส ในการจัดการข้อมูลลูกค้าด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียว ตลอดจนเชื่อมโยงข้อมูลการชำระค่าน้ำประปาผ่านตัวแทนต่างๆ การบูรณาการข้อมูลจากระบบ จี ไอ เอส ในการให้บริการลูกค้า ทั้งการสำรวจเส้นท่อให้ลูกค้าที่ขอติดตั้งประปาใหม่ การดูแลตรวจสอบระบบประปา และการติดตามแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียน นอกจากนี้ยังมีระบบ โอ ไอ เอส และ ดีมาม่า เป็นฐานข้อมูลสำหรับบริหารจัดการน้ำดิบและน้ำส่งจ่ายให้มีประสิทธิภาพ กปภ.มีระบบจัดเก็บข้อมูลการดำเนินกิจการประปาทั้งหมดในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ที่ใช้สนับสนุนการทำงานของกปภ.หลายด้าน โดยคำนึงถึงความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์เป็นสำคัญ มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ เพิ่มช่องทางการให้บริการธุรกรรมต่างๆผ่านระบบออนไลน์ ลดขั้นตอนระยะเวลาและค่าธรรมเนียมแก่ลูกค้า ตลอดจนการนำเสียงของลูกค้าจากทุกช่องทาง มาวิเคราะห์เพื่อจัดทำแผนปรับปรุงพัฒนาการให้บริการต่อไป กปภ.สาขาบ้านตาขุน มีการให้บริการเชิงรุกที่รวดเร็วและเข้าถึงบริการได้ง่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งในส่วนของการผลิตจ่ายน้ำประปาและการให้บริการ และเพื่อส่งเสริมให้องค์กรพัฒนาและเติบโตอย่างยั่งยืน จึงได้บูรณาการความร่วมมือและสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งด้านผลิตภัณฑ์และการบริการผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆอย่างต่อเนื่องเช่น โครงการกปภ.รักชุมชน ก่อสร้างถังเก็บน้ำ เพื่อร่วมมือแก้ปัญหาวิกฤตภัยแล้ง และการส่งจ่ายน้ำประปาให้ลูกค้าและประชาชนอย่างเพียงพอทั่วถึง การสร้างความเป็นผู้ประกอบการ โดยใช้ความรู้ความชำนาญด้านระบบประปา ให้ความรู้คำแนะนำด้านระบบประปา และตรวจสอบคุณภาพน้ำให้หน่วยงานในพื้นที่ ตลอดจนการลงพื้นที่พบลูกค้ารายสำคัญ สื่อมวลชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเชิงภารกิจต่างๆ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อไป
ปัจจุบันการใช้งานการประปาส่วนภูมิภาคก็สะดวกสบายขึ้น และปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่จะชำระค่าน้ำผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยขอบาร์โค้ดทาง ไลน์ Official อะค่ะ ก็ลดการเดินทาง แล้วก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นกว่าเดิม การมารับบริการที่สำนักงานการประปาก็ได้รับความสะดวกสบายเพิ่มขึ้น สถานที่รองรับการมานั่งรออะไรก็สะดวกสบาย และ ผู้ให้บริการก็บริการด้วยมีจิตสาธารณะ ค่ะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือมีท่อแตกบริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็โทรมาแจ้งที่สำนักงานการประปา มีช่างไปตรวจสอบให้ภายในเวลาอันรวดเร็วเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
และทั้งหมดนี้คือเส้นทางการรักษามาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ที่พร้อมส่งมอบบริการที่ดีมีคุณภาพถึงลูกค้าของเราด้วยหัวใจ